สวัสดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random หัวข้อตามคำขอนะคะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องเตรียมตัวยังไง ต้องทำตัวเองยังไงนะคะ และสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับคู่ของตัวเองนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ เตรียมตัวยังไง และสิ่งที่จะต้องรู้เกี่ยวกับคู่ของตัวเอง The Moon ออกมานะคะ The Moon ออกมา แล้วก็สองไม้ เก้าถ้วย Judgment นะจ๊ะ แล้วก็ Knight of Swords แม่หมอมองว่าคุณไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะ Judgment ออกมาเป็นเรื่องของบุญธรรมกรรมแต่งอยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะ action เองนะคะ ฝ่ายทางเขาจะเป็นฝ่าย action เอง ถ้าเกิดคุณเป็นเพศชายก็คือ เขาก็จะส่งซิกส่งแนวให้คุณได้รับรู้เพื่อให้คุณได้เข้าหาเขานะคะ ส่วนถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง เดี๋ยวเขาจะทำเองนะคุณไม่ต้องทำอะไร คุณเป็นคู่กันอยู่แล้วเนี่ย เป็นไพ่คู่ขึ้นสองไม้เป็นสำรับเนี่ยเป็นไพ่คู่ขึ้นได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีเก้าถ้วยเก้าถ้วยเป็นครอบครัวเก้าถ้วยในสำรับนี้นะคะ เป็นครอบครัวอย่างแน่นอนแต่ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่judgment นะคะ judgment ก็คือ แสงสว่างจะส่องคุณมาเร็วๆนี้นะคะ The Moon บอกว่าไม่ต้องคิดมาก ให้คุณอยู่เฉยๆคุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ คู่ของคุณจะเข้าหาคุณทันที หลังจากที่judgment เกิดขึ้นหมายถึงหลังจากที่เขาตื่นรู้เขาเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะ น่าจะเป็นให้เวลาแบบชัดเจนเลยก็จะมี7 เดือนนะ1 ปี 7 เดือนถึง1 ปีหลังจากนี้ สามารถให้คุณรอเฉยๆ นิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรอยู่กับตัวเองนะคะ เจ้าหญิงเหรียญอยู่กับตัวเอง รักตัวเองให้มาก เจ้าหญิงไม้คือเขาเนี่ยรักคุณแน่นอนความรักของคุณเนื้อคู่ของคุณนะคะเขารักคุณแน่นอน แต่ที่เขายังไม่พร้อมตอนเนี้ยนะคะ ก็เขาก็ต้องจัดการกับตัวเองไปก่อนในเรื่องของความมั่นคงของตัวเอง และเรื่องของหน้าตาทางสังคม จัดการกับชีวิตตัวเองก่อนนะคะเกี่ยวกับคนหมู่มากอะไรอย่างนี้นะถ้าท่านจะมีใครสักคนก็ต้องคิดมากคิดหนักอยู่นะคะ ถ้าจะมี <coughs> สามีภรรยาเนี่ย เขาก็ต้อง มีเวลา ให้กับครอบครัวของเขา แต่มีเก้าถ้วยเนี่ย ยังไงเขาก็รักคุณเหมือนเป็นครอบครัวอยู่แล้ว นะ ขอให้คุณรอรอ คุณ เมื่อไหร่ ความรักของคุณจะสมหวังสักทีนะ แม่หมอให้ประมาณ 7 เดือนถึง 1 ปีต่อหลังจากนี้ แล้วคุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไร ให้เขาเป็นฝ่าย action มานะ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับเขาก็คือ ตอนนี้เขายังต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาของเขาอยู่ค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ ก็ให้คุณรอรอรออย่างมีความสุข ไม่ต้องทำอะไรในความสัมพันธ์เลย รออย่างเดียวเท่านั้นเอง รออย่างมีความสุข รออย่างมีความหวัง รอคอยแล้วก็หันกลับมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีทำตัวเองให้เลิศหรูดูดีเข้าไว้ ให้เป็นที่แบบ ดึงดูดใจเขานั่นเองนะคะ และมาดูซิว่าตอนนี้ใจเขา <coughs> คิดยังไงกับคุณ ใจเขาคิดยังไงกับคุณจ๊ะ ตอนนี้เลย เขาส่องคุณนะ ใจเขาเนี่ย แบบคิดถึงคุณรักคุณมีรูปหัวใจเห็นไหม แอบรักคุณส่องคุณดูเงียบๆนะ รักคุณส่องคุณดูอยู่ นะแล้วก็แบบ เขาก็อยากมีคุณเร็วๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณอยากมีเขาเร็วๆนะ เขาเองเขาก็อยากมีคุณเร็วๆอยู่เหมือนกัน เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาก็อยากจะ <coughs> วิ่ง พุ่งชนเข้ากับ ปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะมาได้อยู่กับคุณ คุณมีค่ามากมายสำหรับเขา แต่ตอนนี้เขากำลังคิดแผนอยู่วางแผนอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงดี กับความสัมพันธ์จะจัดการยังไงดีกับตัวเอง เวลาจัดการกับผู้คนนะคะ ถามว่าตอนนี้เขาคิดยังไงเขารักคุณขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าเขารักคุณมากๆ รักและคิดถึงคุณมากๆ และก็ขอให้คุณรอเท่านั้นเองนะคะ รอไม่ต้องทำอะไรในความสัมพันธ์นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ